พอดีเมื่อวานผมดูในข่าวนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นช่องอมรินทร์หรือช่องไทยรัฐนะฮะผมหรือว่าช่อง8นะผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาลงประกาศว่ามี เหรียญ10อยู่รุ่นหนึ่งนะที่ว่ามูลค่าล้านกว่าบาทเลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นพ.ศ. 2533นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ พอดีผมมีเก็บไว้นะฮะ ผมมีเก็บเหรียญ10ไว้ประมาณ2กระปุกครับแล้วก็เหรียญ5แล้วก็เหรียญบาทนะฮะแล้วก็ตรงนี้เหรียญ2บาทแล้วก็ตรงนี้เป็นเหรียญ สตางค์นะฮะ ก็ พอดีเห็นข่าวเมื่อวานนะโอ้โห เขาบอกว่ามีมูลค่าถึง เหรียญละล้านกว่าบาทนะฮะ แต่ผมก็อยากจะมาเปิดกระปุกดูครับว่าของผมมันจะมีเหมือนเขาไหมนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งเรื่องเหรียญนะฮะไม่ค่อยเก่งเรื่องพระเรื่องเหรียญเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า จะมีแบบเขาไหมเนาะ2559โอ้โห เราก็ไม่ ให้เราก็ ไม่รู้เลยครับว่าจะมีบ้างไหมครับ2561ยุ่งอะไรเนี่ย2559 2561อีกแล้วครับ เผอิญผมเก็บไว้เยอะนะพอดีว่า แบบเวลาตังทอนอะไรมาเงี้ยผมก็เอามาเก็บใส่โหลใส่อะไรไปเงี้ย โอ้โห25ส่วนใหญ่ที่ผมจะเป็นเหรียญใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แหมถ้าเกิดสมมุติผมมีขนาดนี้นะแต่เป็น2533โอ้โห มูลค่าจะเท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ล้านครับเนี่ยโอ้โห เป็น2565 เพราะว่ายาว150เหรียญไอ้25 25 25 2563นี่เหรียญใหม่นะครับ เงากริบ ก็ผมได้ทำการเทออกมาหมดกระปุกแล้วนะครับ สรุปไม่มีครับ เหรียญ2533นะครับก็ โอ้โห ก็พี่ๆท่านใดมีนะครับ ก็ อย่าลืมเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามีมูลค่าสูงมากครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับ เห็นในข่าวเขาบอกว่า เหรียญละ ล้านกว่าบาทครับ รู้สึกว่าจะ1,200,000กว่าบาทหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ ก็โอ้โห ถ้าใครมีก็สุดยอดครับ เวลานี้ แต่ของผมไม่มีครับ เศร้าเลย เทจนหมดเลยครับ แล้วก็กระปุกนี้ก็ไม่มีครับ ผมลองแล้วครับ ก็เดี๋ยว EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ พอดีผมมาค้นเจออีกจุดหนึ่งนะครับ พอดีผมมาเจอเหรียญ10อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ เป็น อันนี้เป็นเหรียญ10ปีพุทธศักราช 2537 ครับ โอ้โห พศ 2537 นะครับ อีกนิดเดียวครับ พศ 2533 โอ้โห แต่ก็ถือว่าหายากนะครับ 2537 เก่ากัน นะป่ะเนาะ เก่ามากเลยเนี่ย ตรงเนี้ย
จะดูตั้ง อ่าน
รัชกาลที่ 9 เนี่ย
ไม่ทันละ เกิดไม่ทันเลย
2537 เขาเอา 2533 ปีอัพเกิดเลย
อืม
เขาเอาปีอัพเกิดเลยป่ะ 2533 เกือบไป
อืม
ไม่งั้นละล้านกว่าบาทเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว ดูที่เลย เดี๋ยวเอาในที่เปลี่ยนเป็นถุงพลาสติกแล้ว